คือมันเป็นภูเขาทองหรือเป็นกองขี้หมา ฝากถามมันที ทั้งพรรคเนี่ยสู้กับผมคนเดียวผมประชาชนคนเดียวผมก็จะสู้คุณจะด่าอะไรผมไม่มีปัญหาด่าได้เลย แต่ผมจะตั้งเป้าล็อกไว้ที่พรรคการเมืองนี้เหตุผลผมได้ชี้แจงไปแล้วซุกหุ้นซุกที่ซุกป่าเอากัญชาเข้ามาเรื่องรถไฟสายสีส้มถ้าผมไม่เอาพานไปสอด ป่านี้สามหมื่นล้านมันไปไปไหน ผมไม่อยากจะพูดให้มากกว่านี้ พี่น้องครับการสื่อสารของผมวันนี้ผม ทำทุกอย่างผมจะสู้ทุกอย่างผมจะไปทั่วประเทศไทยไม่ว่าจังหวัดไหนเหนือใต้ออกตกและผมจะไปเพียงคนเดียว คือมันเป็นภูเขาทองหรือเป็นกองขี้หมา ฝากถามมันที ทั้งพรรคเนี่ยสู้กับผมคนเดียวผมประชาชนคนเดียวผมก็จะสู้คุณจะด่าอะไรผมไม่มีปัญหาด่าได้เลย แต่ผมจะตั้งเป้าล็อกไว้ที่พรรคการเมืองนี้เหตุผลผมได้ชี้แจงไปแล้วซุกหุ้นซุกที่ซุกป่าเอากัญชาเข้ามา เรื่องรถไฟสายสีส้มถ้าผมไม่เอาพานไปสอด ป่านี้สามหมื่นล้านมันไปไปไหน ผมไม่อยากจะพูดให้มากกว่านี้ พี่น้องครับการสื่อสารของผมวันนี้ผม ทำทุกอย่างผมจะสู้ทุกอย่างผมจะไปทั่วประเทศไทยไม่ว่าจังหวัดไหนเหนือใต้ออกตกและผมจะไปเพียงคนเดียว